สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูเคสคอมเป็นแบรนด์อะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันกับ VIKINGS นะครับ เคส VIKINGS ในโมเดล thor นะฮะ VIKINGS หน้าตาเขาจะเป็นเหมือน Transformer นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปของเคสเขานะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้ ในรูปจะมีพัดลม 1 2 3 เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวจริงกัน เขาบอกว่า Double Ring Automatic RGB นะครับ ตัวสเปคนะครับ นะครับ ตัวสเปค Mainboard Support นะครับ ขนาด ATX MATX แล้วก็ ITX หรือตัวมินินั่นเอง Material เป็น SPCC กับ Black Interior คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับ Power Supply อยู่ข้างล่างนะครับ Under Front IO Panel มี USB 3.0 1 พอร์ต 2.0 2 พอร์ต HD Audio 1 ไมค์ 1 นะครับ พัดลมที่ Support Front ด้านหน้า 3 ตัว 120 มิลนะครับ หรือ 140 มิลนะครับ 3 ตัว ด้านหลัง 1 ตัว 120 หรือ 140 นะครับ ด้านบน 2 ตัว 120 หรือ 140 ต่อไป Cooling Support ด้านหน้านะครับ ได้หม้อน้ำ 3 ตอนนะครับ 360 มิล 1 ตอนนะครับ ไม่ใช่ 1 ตอน 1 ตัว ด้านหลัง 120 มิล 1 ตัว 1 ตอนนะครับ ด้านบนได้ 240 มิล 1 ตอน 1 ตัวเฮ้ยชอบพูดผิด Expansion Slot มี 7 สล็อตนะครับ Drive Bay 3.5 นิ้ว HD HDD 2 อัน 2.5 นิ้ว 2 อันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ Hard Disk 3.5 กับ Hard Disk 2.5 หรือ SSD นั่นแหละนะครับ ตัว Dimension นะครับ ตัว Dimension 427 มิล ด้านยาวนะครับ คูณ 212 มิล ด้านกว้าง แล้วก็สูง 446 มิลนะครับ ความสูง น้ำหนัก 5 กิโลนะครับ ตัวแพ็กเกจนี่ขนาด 500 มิล คูณ 290 คูณ 540 นะครับ ยาวกว้างสูง น้ำหนักรวม 6.0 กิโลกรัมนะครับ ด้านต่อไป จะเป็นกราฟิกของตัวเคสนะครับ แยกชิ้นส่วนให้เราดูนะฮะ ลืมซูมออก แยกชิ้นส่วนก็คือฝาหน้าพัดลมฝาข้างฝา ข้างนี้ด้านบนตะแกรงพัดลม 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็คือใส่ได้ 8 ตัวนะครับ พัดลมดูจากภาพนี้ โอเค ผมไปแกะกล่องดีกว่านะครับ จะได้ดูตัวจริงกันด้วย นะครับผมก็ได้เอาเจ้าตัว VIKINGS นะครับ รุ่น Thor นะครับออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะครับสังเกตด้านนี้จะเป็นกระจกรมดำนะครับ ขอบดำปี้เลยแล้วก็ตรงกลางก็รมดำมาให้ด้วยนะครับ ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับจะเป็นพลาสติก เล่นลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องลมด้านข้างตรงนี้นะครับ ช่องลมสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ด้วย ตรงกลางไม่เป็นช่องครับตรงกลางจะเป็นไฟนะครับ พวกปุ่มกด I/O panel ด้านบนจะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับดูด้านข้างก่อน เป็น Tempered Glass นะครับนี่ ต้องระวังนะครับเวลาถอด แล้วก็เวลาเราขันอย่าขันแน่นมากนะครับ แค่ตึงมือพอไม่ต้องไปฝืน บีบเข้านะครับไม่งั้นอาจจะแตกได้ ด้านหลังนะครับ Back I/O Panel พัดลม Expansion Slot 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้ Power Supply นะครับ ด้านตรงข้ามกระจกนะครับเป็นแผ่นเหล็กปิดเลยนะครับไม่มีโป่งให้ แต่ก็ ไม่จำเป็นว่าจะจัดสายยากนะครับรุ่นที่ไม่มีโป่ง ด้านในเขาอาจจะออกแบบ ที่เก็บสายให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปถอดดูกัน ก่อนจะไปถอดดูเราไปดู front panel กันก่อนนะครับ นะครับด้านบนจะมีโลโก้ VIKINGS ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น power switch แล้วก็เป็น reset switch แล้วก็มีปุ่ม LED ต่างหากเลยนะครับ USB 3.0 2.0 2 อันแล้วก็ไมโครโฟนหูฟังนะครับต่อกันเลย ด้านบนจะมี ฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ด้วยนะครับ เป็น แม่เหล็กถอดล้างน้ำได้นะครับ นี่นะครับสังเกตด้านบนจะมี รูยึดน็อตนะครับ120 มิล2ตัว แล้วก็140 มิล2ตัวนะครับพัดลมอย่างที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องนะครับสเปค นะ ด้านบนมีกองแล้วด้านล่างก็มีนะครับ นี่ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับกองฝุ่น มีขา ตั้งไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไป ถอดฝาแล้วก็ไปดู ข้างในกันนะฮะ นะครับผมก็ได้ถอดฝาทั้งสองข้างออกแล้วเราไปดูภายในกันนะครับภายในเราจะเห็น รู ลอดสาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตรงนี้ บริเวณตรงนี้อีก 10 11 12 นะครับผม12 รูเลยนะครับ12 รูโอเค สามารถจัดสายไฟได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ารูเยอะ นะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีรูอีกนะครับตรงนี้น่าจะเอาไว้ยึดตัว SSD นะครับแต่ว่ายึดด้านหลัง ของเมนบอร์ดเรานะฮะ บริเวณนี้จะมี cover สำหรับ power supply นะฮะปิดบังไว้ให้ว่าเราใช้ power supply รุ่นไหนนะครับบางคนอยากโชว์บางคนไม่อยากโชว์ก็ใส่ไว้นะฮะ บริเวณด้านบนก็มีตะแกรงนะครับระบายความร้อนได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนนะครับ ด้านหลัง จะมีตัว control นะครับ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่า hub นั่นเอง ตัวควบคุม controller นะฮะ ควบคุมไฟ ก็คือจะมีไฟพัดลมนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับเขาจะเสียบเข้ามาควบคุมไฟอย่างเดียวนะครับ ส่วนพัดลมเขาจะมีสาย 4 pin มาให้นะครับเสียบเข้าบอร์ดนะฮะผมเสียบเข้าบอร์ดเพื่อปรับรอบได้แต่ตรงนี้ควบคุมไฟอย่างเดียวนะครับผม ตัวสาย USB 3.0 USB 2.0 แล้วก็ HD Audio แล้วก็ Power Switch Reset สากลอยู่แล้วอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Power SATA นะครับ เราต้องเอา Power SATA เสียบตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มไฟเลี้ยงให้ แล้วก็ Power Supply ครับจะใส่ด้านนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ฝั่งตรงนี้นะ ใส่เข้าด้านนี้นะฮะ บริเวณตรงนี้สามารถจะใส่ Hard Disk หรือ SSD ได้นะครับ เป็นถาด เป็นถาดมาให้1ถาดนะครับ ใส่ได้1ลูกตรงนี้ นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีถุง น็อตนะครับ แล้วก็พวก cable tie เอาไว้ให้เรารัดสายไฟนะครับ หรือถ้าใครไม่ใส่ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ สามารถวางด้านบนนี้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาถอดได้ นะผมถอดให้ดู จะมีน็อตยึดอยู่นะครับสำหรับถอดได้ นี่เห็นไหมเราถอดออกมาได้นะครับถอดมายึด SSD ตรงนี้หรือฮาร์ดดิสก์ 3.5 ตรงนี้ ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ถาด อีกลูกหนึ่งก็ได้ นะครับผม โอเคทีนี้เราไปดู ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้านะครับ ด้านหน้าเพื่อนๆเห็นไหมด้านหน้า ผม ปรับกล้องให้ นะครับด้านหน้าตรงบริเวณนี้นะครับ สามารถใส่ได้3ตอนนะครับแต่ว่าเรื่องหม้อน้ำนะครับต้องดูตรงนี้ด้วย เผื่อบางคนใช้หม้อน้ำหนานะครับพัดลมหนาก็ต้อง เผื่อระยะ ช่วงนี้ด้วยนะครับ แต่2ตอนได้แน่ๆแหละแต่3ต้องวัดดีๆหน่อยนะฮะด้านบน2ตอน ด้านหน้า3ตอนแต่ต้องวัดดีๆนะฮะโอเคก็ เดี๋ยวเราไป เสียบไฟเข้าเครื่องนะครับแล้วเราไปดูพัดลมกับไฟกันนะครับว่าเขาจะปรับได้แบบไหนบ้าง นะครับผมลืมวัดความยาวการ์ดจอให้เมื่อสักครู่นะครับเพราะว่าข้างกล่องไม่มีบอก ผมจะวัดตั้งแต่บริเวณฐานน็อตนะครับประมาณ34เซนนะครับแต่ถ้าใครมีหม้อน้ำก็ต้องเผื่อนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้า30มาได้แน่ๆนะครับผมส่วนซิงค์ CPU นะครับก็ประมาณ165 170 165ถึง170นะครับความสูงของซิงค์ก็น่าจะได้ นะครับผมได้เสียบไฟเข้ากับเครื่อง ไม่ใช่กับเครื่องกับเคสนะครับเคสเปล่าของ VIKINGS THOR นะครับ ตัวไฟจะเริ่มต้นด้วยสีแดงนะครับด้านหน้าเขาจะเป็นสีแดง2แถบตึ๊บตึ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็พัดลม ตัวพัดลมผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่มีไอ หัวแปลงเป็น4พินนะครับ เลยไม่ได้ลองรอบพัดลมให้ดูนะครับก็ดูแต่ไฟแล้วกันนะครับผม ตัวไฟนะครับกดเปลี่ยน นะครับไม่สามารถปิดไฟได้นะครับยกเว้นถอด สาย กล่อง ตรง power SATA ออกไปเลยนะครับ ก็ต่อพัดลมเข้าบอร์ดปกตินะครับผม ส่วนไฟผมชอบนะครับไฟเขาสีจัดจ้านดีนะครับแต่ถ้าเปิดนานๆบางคนก็อาจจะแสบตาได้นะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องและทดสอบไฟเจ้า VIKINGS THOR ตัวนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ดูไฟนะครับ อันนี้ผมปิดไฟในห้อง จะได้เห็นแสงเดี๋ยวผมลองเปิดไฟนะครับ ก็ยังสว่างอยู่นะครับผมไม่ได้ drop ลงแต่อย่างใด โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ